เรามีการศึกษาของกรมสุขภาพจิตเราพบว่ากลุ่มที่ติดบ้านติดเตียงเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีปัญหาการนอนค่ะ การกินที่ผิดปกติจนเกินไป ซึมไม่อยากทำอะไร ความรู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง มองตัวเองในแง่ร้าย มองอดีตว่าตัวเองล้มเหลว มองปัจจุบันว่าไร้ค่า มองอนาคตว่าสิ้นหวัง เริ่มรำพึงรำพันถึงความตาย กรณีอย่างนี้ค่ะ สะท้อนแล้วค่ะว่ามีภาวะซึมเศร้า
สองคนผัวเมียก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์อ่ะซ้อนกันไป รถชนแกก็ตายเนาะหกหนึ่งเนาะ ลูกชายก็มาตายอีก ช็อก ช็อกจนนอนไม่หลับนั่นแหละเราก็มีใครอ่ะลูกเรามีคนเดียวอ่ะอยู่ที่ไหนมันก็ไม่ลืมอ่ะสภาพติดหน้าหมดเลยเครียดมากกินอะไรก็ไม่ได้ ร้องไห้ตาบวมหมดเลย คิดว่าจะกินยาตายไง
วัยสูงอายุเนี่ยจะมีโอกาสเผชิญกับการสูญเสียได้มากกว่าวัยอื่นๆและเจ็บปวดได้ง่ายด้วย การสูญเสียคู่ชีวิตแล้ว มีการสูญเสียของลูกหลาน กลุ่มของเพื่อนฝูงร่วมวัยก็ค่อยๆหายไป สิ่งเหล่านี้เนี่ยท้าทายความรู้สึกหวาดกลัวความตายในผู้สูงอายุได้ เหล่านี้เป็นปัจจัยเป็นตัวการแห่งความเครียดและทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยเกิดภาวะเศร้าได้ง่าย แล้วก็รุนแรงด้วยค่ะ
ปัญหาเรื่องผู้สูงอายุเครียด นะผู้สูงอายุทำร้ายตัวเองผู้สูงอายุเข้าสังคมได้ไม่เต็มที่อยู่บ้านเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรมีปัญหาอะไรเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ไม่มีใครที่จะช่วยคุยกับลูกหลานก็ไม่ได้ทำยังไงดีให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้มาพบปะพูดคุยกันนะทำให้ชุมชนเราเนี่ยอยู่กันได้อย่างอย่างอบอุ่นและอย่างอย่างมีความสุขในครอบครัวด้วยก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำเป็นกิจกรรมมันก็เลยเกิดเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุมาเพื่อพัฒนาชีวิตของเราเองพัฒนาศักยภาพพัฒนาตัวเองให้ให้เป็นผู้รู้อย่างเต็มที่อย่างท่องแท้บางคนเป็นคลังปัญญาแล้วก็ให้ถ่ายทอดสิ่งที่เรารู้ให้กับลูกหลานอย่างถูกต้องถูกวิธี
มาโรงเรียนนี่ ดีขึ้นเยอะเลยนะตั้งแม่อุ้ยไปชวนเนี่ยเราก็ดีแม่อุ้ยเนี่ยแม่อุ้ยเงาเนี่ยเวลาไม่ต้องคิดมันไม่ใช่มีกะเฮา ไปเฮาไปกันไปเข้าโรงเรียนบรรตุเจ้าปันใจดีอย่าเป็นว่าอย่า ก็เลยมากัน เอะอะมาถึงกันมาแปลงนั่นแปลงนี่เต้นลำลำวงอีหลายๆอย่างสนุก ก็เลยลืมไปหมดเลยเดี๋ยวนี้ดีขึ้นละ พลังใจก็อยู่ที่หลานสองคนอีก เราก็สบายใจละไม่คิดอะไรละหลานก็มีการมีงานทำละ อืมตั้งตอนนั้นก็ไม่คิดละเดี๋ยวนี้ อยู่กับลูกกับหลานต่อไปกะ
ความสุขแบบสนุกสนานทำให้เราสามารถละวางความทุกข์ความกลัดกลุ้มกังวลใจ เป็นเครื่องที่ดึงดูดใจเราทำให้เราเบี่ยงเบนความสนใจไปได้ เป็นตัวช่วยที่ง่ายและดี ศาสนาเนี่ยไม่เพียงแค่เป็นที่พึ่งทางใจ แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เป็นตัวจรรโลงใจทำให้จิตใจสงบ จิตใจเยือกเย็น แล้วก็มองเห็นคุณค่าความหมายของชีวิตได้อย่างแท้จริง
ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเลย ผู้สูงอายุไม่เครียด ตอนนี้ผู้สูงอายุฆ่าตัวตายไม่มีนะ ผู้สูงอายุอายุยืนมากขึ้นนะ ผู้สูงอายุ มีกิจกรรมดีๆทำมากขึ้น ผู้สูงอายุยอมรับในสิ่งใหม่ๆมากขึ้น มันเกิดการแบ่งปัน มันเกิดการ รักสังคมรักชุมชน รักครอบครัวมากขึ้น นี่ผลที่มันได้รับออกมา และอย่างน้อยท่านรักตัวเองแน่นอน ท่านจะตัวเองจะมีค่า
คนใกล้ตัวที่สุดก็คือลูกหลาน ช่วงเวลาที่งดงามในการที่เราจะตอบแทนท่านได้ สร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้ท่านได้สุขสนุก สุขสบาย หรือแม้แต่สุขสงบสุขสว่างทางใจเนี่ยถ้าเราสร้างให้ท่านได้ เอื้ออำนวยท่านได้ นี่คือสิ่งที่พึงจะทำเป็นอย่างยิ่ง ท่านเองก็เกิดความรู้สึกชื่นใจที่มีลูกหลานเนี่ยเห็นถึงคุณค่าของท่าน ขณะที่เรากำลังดูแลผู้สูงอายุ เรากำลังทำหน้าที่สำคัญมากของสังคมของครอบครัวนั่นก็คือเรากำลังเป็นต้นแบบให้คนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้ว่าการตอบแทนคืออะไรตรงนี้ล่ะค่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้สังคมมนุษย์เนี่ยทำรงอยู่ได้ต่อเนื่องยาวนานอย่างมีความสุขด้วย